ตอนนี้เราก็อยู่ ท่าพระจันทร์นะจ๊ะ เดินเล่น เช้าวันอาทิตย์ นี่เป็นท่ามหาราช นี่เป็นท่าพระจันทร์ เดินไปเป็นท่าช้างนะรู้สึก ในนี้ก็จะมีที่ กินข้าวมีที่อะไรด้วยนะ แต่ยังไม่เคยเดินจริงจังนะแต่นี้มา ส่วนใหญ่ก็มา นั่งแวบแวบแวะแวบแป๊บ เดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือ จากตรงนี้กลับไปตรงศิริราช Favorite Cafe เว้ยเฮ้ยแจ่มว่ะ เฮ้ยบรรยากาศ ท่าทางดีเดี๋ยวดูราคาอาหารกันดิ เฮ้ยน่าแวะว่ะ เดี๋ยวแวะนะเดี๋ยวเดิน survey ก่อน นะครับ มีที่จอดรถ พอสมควร นี่มี จอดรถได้มีจักรยานแจกด้วยเว้ย <laughs> มีจักรยานแจกด้วย เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันว่ามีอะไรบ้างนะ เฮ้ยมีที่จอดรถดีนะเนี่ยไปเล่นไป คราวหน้ามาจอดที่นี่ก็ได้เนอะ เดี๋ยวดู โซนนี้ก่อนโอ้มีไงมี คาเฟ่ด้วยเนี่ยโอ้โหดีที่แวะเนี่ย สาวๆมาถ่ายรูปเพียบเลยอ่ะดูดิ โอ้ถ้าไม่แวะนี่เสียดายเลยเนี่ย ไม่ได้มานานเหมือนกันนะจำไม่อะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ สวยนะวิวดี เดี๋ยวขึ้นหน่อย ถ้ากลิ้งนี่ก็คือ โหลดอย่างนั้นเลยนะ อ้าวไม่ใช่คนไทยครับ เป็นคนจีน นะครับ เขามันมีอะไรกินปะ ท่ามหาราช เฮ้ยดูเรือเนี่ยเรือ คลึกครื้นมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นบ้านคอนเทนต์นะ น่ามาเช่าอยู่มากเลย <laughs> บ้านคอนเทนต์ ดูข้างบนนะ ข้างบนมีอะไรกินวะเนี่ย สงสัยสตาร์บัคที่อยู่ข้างล่างป่ะ โอ้มันเป็นร้านอาหารน่ะ อ๋อสตาร์บัคอยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชม เดินลงไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปนั่งสตาร์บัคแป๊บนึงแล้วกลับแล้วไม่ไหวแล้วเริ่ม เดินเริ่มไกลครับ นี่เป็นร้านอาหาร อุ้ยสวยดีอะนะ สวยดีมีอะไรขายด้วยข้างล่าง เฮ้ยดีนะดีน่ามาเดินเล่นนะใครว่างมาเดินเล่นกันนะ แถวนี้มันมีที่เดินเล่นเยอะไงธรรมศาสตร์ ท่ามหาราช ท่าวังหลังอะ เดินได้นะครับมี ร้านค้าทำใหม่สวย อันนี้ร้านใหญ่เลยเห็นไหม น่ามานั่งกิน นะจ๊ะอ่ะเจอกันคลิปหน้านะ